นี่จะให้ดูใกล้ๆนี่มีแบ่งออกมาเป็นนี่มีจะให้ดูนะคะมีแบ่งออกมาใส่จานแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาชวนเพื่อนๆชิมนี่ดูนะ นี่ กินกับเม็ดมะม่วงไปด้วยนะนี่
อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Emmy's Life in Canada นะคะเพื่อนๆกันบ้างหวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะคะ วันนี้ก็มาพบเจอกับมี่กันอีกเช่นเคยวันนี้พาเพื่อนๆมาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันหยุดวันหนึ่งของมี่ก็เลยอยากจะทำเค้กที่มี่จะทำเนี่ยก็จะเป็นเค้กที่มันไม่สามารถหาซื้อได้ที่แคนาดาเนาะก็จะเรียกว่าท็อฟฟี่เค้กนะคะ ซึ่งมี่เชื่อว่าสาวไทยทุกคนที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่โหยหาอยากจะกินจำเป็นจะต้องทำเอง ซึ่งมี่จะบอกเลยนะว่า จริงๆแล้วสาวไทยทุกคนที่อยู่ในต่างประเทศไม่ใช่แต่แคนาดานะ อยู่ทุกๆประเทศเลยเราสามารถทำกินเองได้ ซึ่งส่วนผสมเนี่ยมี่เชื่อว่าหาได้ในต่างประเทศหาได้ในแคนาดา ถ้ามี่หาได้เพื่อนๆก็น่าจะหาได้เนาะแล้วก็วิธีทำก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ แล้วมี่จะบอกเพื่อนๆด้วยนะว่าจริงๆแล้วมี่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่เลย นี่เพื่อนๆนี่มี่จะให้ดูหน้าตา นี่เลยนะคะ ได้ทั้งหมด 9 ชิ้นนะคะ นี่เลยนี่ นะคะมี่ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วสูตรนี้เป็นอะไรที่มี่ทำประจำแล้วก็ทำบ่อยมากๆเลย แล้วก็จะบอกว่าอร่อยมากรสชาติก็ถ้าคนชอบหวานจะชอบอะไรที่รสชาติประมาณนี้ เพราะมันจะลักษณะคล้ายๆคาราเมลเนาะทีนี้เราก็มาดูส่วนผสมนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแล้ววิธีทำทำยังไง มาติดตามชมกันเลยค่ะ
ทีนี้เราก็มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มี่ก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนเนาะ ส่วนแรกจะเป็นส่วนของตัวเค้กนะคะ ส่วนที่2ก็จะเป็นส่วนผสมของหน้าเค้กทอฟฟี่ค่ะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะ เราก็จะนำกาแฟนะคะ มาใส่กับน้ำร้อนนะคะ คนแล้วทิ้งเอาไว้ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆเตรียมภาชนะขึ้นมา1ใบค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ตะแกรงมาร่อนแป้งนะคะ ผงโกโก้แล้วก็ผงฟูค่ะ ก็จะตะล่อมตะล่อมเบาๆนะคะ เพื่อไม่ให้มันฟุ้งนะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆใช้พายนะคะ มาคนช่วงนี้นะคะ เราจำเป็นจะต้องคนให้เข้ากันแบบละเอียดเลยเนาะ เสร็จแล้วให้เราใส่กาแฟนะคะ ที่เราผสมไว้ในช่วงแรกนะคะ ช่วงนี้นะคะให้เพื่อนๆพยายามที่จะคนทุกอย่างให้เนียนเข้ากันให้มากที่สุดเนาะ เมื่อทุกอย่างเนียนเข้ากันหมดแล้วนะคะ ก็ตามด้วยนมสดค่ะ พยายามคนให้เข้ากันให้มากที่สุดเลย ไม่งั้นนะคะ มันจะเป็นไตเนาะ เวลาเราอบออกมาแล้วค่ะ และตามด้วยไข่แดงค่ะ แป้งของเราก็จะเริ่มเหลวขึ้นนิดนึง เพราะว่าเรามีส่วนผสมของของเหลวลงไปเนาะ เริ่มจะคนง่ายขึ้นแล้วค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ แล้วก็วานิลาค่ะ ตอนนี้เริ่มจะเข้าที่แล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มเนียนกริบแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งตัวนี้เอาไว้นะคะ เรามาทำไข่ขาวกันบ้างเนาะ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ขาวลงไปนะคะ ทำการตีด้วยความเร็วปานกลางค่ะ พอตีได้สักพักนะคะ ก็ให้เพื่อนๆใส่มะนาวลงไปค่ะ ออกไปนะคะ อย่าลืมใส่น้ำตาลด้วยนะ มีลืมถ่ายทำตอนใส่น้ำตาลค่ะ และตอนนี้นะคะ ไข่ขาวของเราก็ตั้งยอดแล้วเนาะ ส่วนผสมของไข่ขาวนะคะ มาคนรวมกับตัวแป้งที่เราตีไว้เมื่อกี้เนี่ยนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะคนรวมกันแบบเบาๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องคนให้เนียนเข้ากันนะคะ เราก็มาเตรียมถาดขนาด 6x6 นะคะ แล้วก็รองด้วยกระดาษไขนะคะ ทำการเทแป้งนะคะ ตัวเค้กลงไปค่ะ กระแทกสัก 2-3 ทีนะคะนั้นให้เพื่อนๆใช้ไม้จิ้มฟันหรือไม้อะไรก็ได้นะคะ คนๆให้ไล่ลมออกไปนิดนึงเนาะ ก่อนที่เราจะนำเข้าเตาอบนะคะ ก็ให้เพื่อนๆวอร์มเตาอบก่อนนะคะ แล้วก็เตรียมถาดเนาะ ถาดซึ่งใหญ่กว่าถาดเค้กของเราอะนะคะ เทน้ำอะนะคะลงไปแล้วก็รองด้วยเค้กแบบนี้นะคะ นั้นเราก็จะนำเข้าเตาอบอะนะคะ ใช้ไฟนะคะ 310 องศาค่ะ เวลา 50 นาทีค่ะ เรามาดูผลงานนะคะ เค้กที่เราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จะพักนะคะ ตัวแป้งเค้กเอาไว้ เราก็จะมาทำหน้าเค้กทอฟฟี่กันบ้างนะคะ เริ่มต้นจากการใส่เนยละลายนะคะ ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ คนให้น้ำตาลละลายไม่ให้เป็นเม็ดนะคะ แล้วก็ตามด้วยนมสดค่ะ พยายามอย่าใช้ไฟแรงนะคะ ค่อยๆคนไปค่ะ พอมันเริ่มจะเหนียวนะคะ ก็ใส่กาแฟลงไปค่ะ พอหน้าเค้กของเราเริ่มเหนียวแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆใส่แป้งลงไปค่ะ จะถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะใส่เม็ดมะม่วงลงไปค่ะ ซึ่งมี่อยากจะบอกนะคะ ว่าตัวมี่เองใส่ double ลงไปเลยนะคะ เพราะว่ามี่ชอบกินเม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบเยอะๆอะไรแบบนี้เนาะ และท้ายสุดนะคะ เราก็จะเอาหน้าเค้กทอฟฟี่ของเรานะคะ มาราดหน้าเค้กของเรานี่เลยนะคะ ใครใส่เยอะใครชอบน้อยชอบมากใส่ตามที่ชอบเลยค่ะ
หลังจากที่ชมวิธีทำกันไปแล้วมี่บอกได้เลยว่าง่ายใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าใครหลายๆคนน่ะนะคะ ชอบเข้าครัวมี่ว่าง่ายมากๆ แต่ถ้าบางคนอาจจะไม่ถนัดเข้าครัวแต่ลองอะนะคะ ค่อยๆทำไปครั้งแรกมันอาจจะออกมาไม่ค่อยดี ซึ่งมี่เองอะเป็นคนที่ทำอะไรครั้งแรกก็ออกมาไม่ดีเหมือนกัน หลังจากนั้นไปเราก็จะได้รู้เนาะ ชิมไปแล้วก็ทำไปกินไปอะไรประมาณนี้ออกมารับรองว่ารอบต่อไปต้องดีแน่นอนเลย ทีนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ นี่จะให้ดูใกล้ๆนี่มีแบ่งออกมาเป็นนี่มีจะให้ดูนะคะ มีแบ่งออกมาใส่จานแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาชวนเพื่อนๆชิม บอกเลยว่ามี่อาจจะเป็นคนที่ชอบเพิ่ม ชอบแบบประมาณว่าอันไหนที่แบบว่าที่เราชอบอะเช่นมะม่วงหิมพานต์มีใส่ double เลยนะ แล้วก็นมสดเนี่ยต้องการความที่เหมือนกับเพื่อนๆนึกภาพออกไหมว่า เวลา น้ำที่เป็นหน้าที่ราดลงไปเนี่ยที่มันเป็น มะม่วงหิมพานต์มันก็จะมีน้ำอยู่ด้วยซึ่งมันเป็นแบบน้ำหวานๆน่ะซึ่งมี่ชอบมากมี่ก็จะทำเหมือนกับใส่นมสดมากขึ้นมี่ก็จะใส่มากขึ้นเพื่อที่จะราดให้มันแบบชนิดที่ว่าให้มันซึมลงไปในเค้กอ่ะแล้วก็รสชาติเวลาตักเข้าไปมันจะอร่อยมากๆแต่ถ้าคนไม่ค่อยชอบกินหวานก็ไม่ต้องทำตามมี่ก็ได้นะแล้วอีกอันนึงที่มี่ใส่เยอะมากๆเลยก็เป็นกาแฟเพราะว่าพอเวลาเราตักแล้วก็เข้าปากไปเนี่ยมันจะมีกลิ่นของความเป็นกาแฟคืออร่อยมากเอาเป็นว่าไปลองทำดูเดี๋ยวมี่จะมาชิมให้เพื่อนๆดูนะนี่ คือ ไม่รู้จะพูดยังไงอยากให้เพื่อนๆไปลองทำดูรับรองว่า คือทุกคนน่ะถ้าทำตามสูตรของมี่แล้วจะกลับขอให้กลับมาเม้นมี่ว่าทำออกมาแล้วรสชาติเป็นไงแล้วถูกใจอย่างที่มี่บอกไหมนะคะยังไงเดี๋ยวมี่ก็จะไปกินต่อนะคะยังไงก็ถ้าใครชอบนะคะชอบทำเค้กชอบกินเค้กทอฟฟี่ก็อย่าลืมไปลองทำดูนะคะแล้วก็ถ้าใครทำเสร็จแล้วยังไงกลับมาคอมเมนต์ให้มี่ฟังบ้างนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงถูกใจอย่างที่มี่บอกไหมนะคะก็วันนี้นะคะมี่ก็มาขอฝากนะคะคลิปทำ ทอฟฟี่เค้กนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่หลายๆคนตอนนี้นะคะมี่เห็นสาวไทยในต่างแดนไม่ใช่แต่ในแคนาดานะเดี๋ยวนี้ก็เข้าไปหลายๆคนเข้ามาทักทายมี่ไม่ว่าจะรู้จักมี่ทางไหนทาง YouTube นะคะหรือว่าจะเป็นทาง TikTok หรือว่าทาง Instagram หรือว่าทาง Facebook เข้าไปติดตามมี่ได้นะมี่มีถึง2เพจเลยนะเพจแรกนะคะที่เข้าไปพูดคุยกับมี่ได้เนี่ยก็จะเป็นเพจ Emmy's Life in Canada ซึ่งหลายๆคนใน YouTube อาจจะถามว่ามี่ติดตามคือติดตามพี่มี่อยู่นะคะแต่ไม่รู้จะไปติดตามพูดคุยกับพี่มี่ได้ที่ไหนไปที่เพจนะคะ Emmy's Life in Canada เพจที่2ก็จะเป็นเพจขายของของมี่ก็คือชื่อเพจ Shopping with Emmy สามารถคุยกับมี่ได้2ช่องทางถ้าอยากซื้อของก็ไปที่เพจนะคะ Shopping with Amy หรือว่าอยากจะพูดจาสอบถามสนทนากับมี่ไม่ต้องซื้อของก็ไปที่เพจ Emmy's Life in Canada เพื่อนๆทุกคนอยู่ที่นั่นนะคะช่วงนี้มี่ก็พยายามที่จะลงพูดคุยกับเพื่อนๆให้มากขึ้นนะคะยังไงไปติดตามที่นั่นแล้วมีอีกอันนึงนะคะไม่ต้องแอดไปที่ LINE นะคะเพราะ LINE มี่เอาไว้ขายของเนาะดังนั้นมี่จะไม่ได้ตอบที่ LINE เลยนะคะแล้วก็อีกอันนึงก่อนจากไปนี่มี่ขอฝากนิดนึงนะคะนี่เลยมี่ตั้งใจใส่มา ให้เพื่อนๆดูว่านี่เป็นสินค้านำเข้ามาใหม่นะคะก็จะเป็น ผ้าคลุมกันเปื้อนนะคะเป็นลายผ้าขาวม้านะคะลายน้องแมวแบบนี้มีทั้งหมด4สีนะคะไปหาซื้อได้นะคะที่ www.shoppingwithamy.ca หรือว่าที่เพจ Shopping with Amy นะคะสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยค่ะเยก็วันนี้มี่ขอฝากนะคะคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะวันนี้มี่ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ